ค่ะมาเด้อกินข้าวนำกันค่ะขอ
อันนี้
ขอนำเสนอเมนู
อ่ามานี่ครับ
ผัดกระตำบักฮุง
ตำมะละกอครับ
ผัดหมี่ นี่มาเด้อค่ะโอ้
เพลงไง
ป๋า
ครับ
ป๋ากินหลายๆป๋ากินหลายๆ
นุ่มขีดหนู
กินเยอะไม่ได้หรอก
จนรอเลย
กินแล้วง่วง
นุ่มขีด
อีอร่อยอร่อยอร่อย
ตึ๊ดจนรอ
นี่มีนี่มีมีป๋ามารวม
ไอ้จักรีนี่นู่นน่ะ
กับเขาน้ำเด้อจ้ะคนค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บนี่สวัสดีค่ะเอฟ
แซ่บแห้ง
ซี หลายๆคนคิดฮอดป๋าเยยเด้นี่
มามาครับ ข้าวน้ำกันกำลังลงมือข้างเดียวนี่
โอเคโอเคโอเค อืม มึงชายเออนะชันชันตัวเซนเนอร์
ทอตุ้ยดักอ่ะทอตุ้ย
ตัวตุ้ยน่ะ
ทอตุ้ยแต่ไปตุ้ย
เอกก็กินด้วยกับเรานะคะทุกคนนี่
ដាក់មក ត្រាវិទៀប
หัวหน้าจร๊ยแล้วก็
อ่ะปีปีอ่ะเป็นบัดเนี่ย
พี่ชายบ้านนา นี่กับเมนูเด็ดๆของเรา
មកត្រា ទៀប ក្រោយមកគូដែលចាយធ្វើត្រង់ เออ បើមិនគឺធ្វើស្រែក៏ដេញបា ស៊ូទេ
อืม
เป็นยังไง
เฮ้ย
อร่อย นี่
ไปอันเมืองทอเลย
หืม
แต่ ที่ทอดีที่
เอกมือยาวๆเอก มือยาวๆมือยาวๆ
อืมก็มามาก็ก็
วับ
ก็จ้าเลยเนาะ อืม ทำบังเสียปีไปเสียเลย ที่เพิ่ง
บ่ละห้องดักใหญ่แต่ตา
น้ำลิบตัวลิโมฮัมหมัดบัดน้ำ
ไอ้นั่น
ไปรูเลยตรงไง
ไอ้
ตี ไปปุ่นไงเอ้ย
ดะมะนาว
ตัวมือเชิงตู แต่จีมันนุก็ด่าหรือไงแม่งก็ด่า
เอา
โอ้
ไม่กี่ได้กี่รุ่ง
เตร่มนี่ชื่อเธอเตรมอน
ไอ้อะมึงด่าตาคิวมึงปัดเนาะ
เลยจะด่าคิ้วก็ด่าคิ้วด่าต้องชุดเลยกรอบหรือมดแสกทิ้ง
อืม
แน่นอนเลย
เขาได้ยาดีเนาะ
ដាក់តែសពទៅក៏ដែរ
ใจมันมีได้
อืมก็จ้ะ
ไอ้ ไอ้ ដាក់តែសពទៅក៏ដែរ
ครับโอ้ย
อืม
เอกกินหลายๆเอกเอ้ยกินไป
ที่บ้านแบบตะตุ้ง ตะตุ้งห้ำเลี้ยนี่ว่าเลี้ย
เอ้ยเอ้ย
ดูพอ
อ๋อไม่ลบเลย
ดูพอโม มึงแต่กี่ได้นะว้าวว้าวไอ้ยาบุญแต่ใส่ใส่จะมา นี่ว่าเลี้ยคนนู้น
เลื่อน เลื่อนเมื่อเลื่อนก่อนเลย
ตำ
โอ้
ยำเกรม
เซ่ได้ยังคลัง คือแต่เอ็นดูพอหมูก็ทาแต่เอ็นจะน้องเกลนทาแต่เอ็นจะน้องสาย
น้ำเกรมขัดตุน นี่พวกจาไม่โกก็โดยจะรู้เรื่องดักจะตุนจ้ะ โอ้ จับใบไรดักตุน อยู่การจนรู้นะดักตุน
ยายให้จะชี้โมปั๊บสามวันเสร็จไหมสามวันเสร็จไหม
ว่าจะในงานปุ๊บอาจารย์นู่นแหละต้องถามเจื้อแหละครับ
พอแต่ขนาดไปไงขาดทุนแล้วนี่
เอ้ยทำแค่บอกคุณใจโปรเลยอู้ทำงานการแต่ทุนเลิกทำบอกคุณใจโปรเลย
จีพันไป
ทำได้แค่นี้แหละ
ការដាច់ទុនមែរត់ចេញយោចេញយោ
อืม
តែក៏រត់ថៃ
เฮ้ย
អាប់
เม่เราบ้านเกี่บ้านกระไรนกก็สร้างเนี่ย
តែការនេះបបាក់គេពុនេះគិតក្នុងរៀងเลย
อืม
ไม้ไผ่บ่เป็นต้นมะพร้าว
อืม
ผักสวยๆผักสวยๆสิอัดคลิปไว้แล้วได้น่ะ
นานต้นมะพร้าวตายแล้ว
อืม
ย้อนบักไม้ไผ่มันดูดอาหารไปเบิดน่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นติ
อันนาแรง
ว่ามันแรง
กับ
โอ้
ฝนบ่ตกถ้าปลูกฝนตกบ่ตาย
บ่ตายเลยนะ
ต้องเออต้องรดน้ำนะ
ต้องรดน้ำน้ำ
แม่น พูดมะพร้าว
បើតែ មេខូវាប៉ាត់បានល្អល្អវាបាក់ទីងរត់ក្រេតបាក់ទីងរត់ ថៃ
ดีนะไอ้เจ้าของทำไม่ได้พลาดทำไมอ่ะ
កំលឺមកថាឬវាមកថាมันមកពីមើលប៉ុណ្ណេះហើយទៅទូមើល
มันต้องไหนอ่ะมันไปไหนแล้ว เจื้อเราเนี่ยเจื้อมัน ต้องบักบักเจื้อ
មកថាទៅទូมันមកពីមើលប៉ុណ្ណេះហើយចាំអុយជាងខៀវមកធ្វើតោ
เออ ว่าอนุยิงเกจนาอนุป
ប៉ា
พ่วง
គឺក្រៃ
แต่แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
ช่วง
ว่าเนี่ย
គឺឃើញលឺ
ช่วงพักผ่อน
ខ្ញុំ จะបានខ្ញុំ ចាត់កំ
พักเครื่องไปในตัวนะคะ
เลือกเอาแต่งามๆเนาะ
ដេង ថា ឃើញ នេះទេ
មួយតដោនោះមួយតដោពីដើមមិញវាគេមានស្ដី គេ ហៅវាដើម កាបនេះ
วันนี้เรามีคงโคยมาด้วยนะ เนี่ย
វាដើមកាតាមត្រង់នេះ
คุณคงโคย คุณคงโคยมาเที่ยว
មួយតដោសម័យចឹងទៅ
ไป
នួយ
ยกจานกินนี่บาย
នួយពី
ตาเลยนะ
เดี๋ยวคือหอยแคลงเลยโดนแรงเลย มือ
หลังจากทานข้าว
ไอ เอาเอาเอาแต่หีบ
โยดังที่บัดนี้เลย โยดัง
มือโลเรากินโนตโลเย
វា មើ
ไอ้เลยลูกเคยมันเนาะ
โอ
វាមើមកពីលើវាថាទៅភ្លើងហើយ
อะไร ที่ไอ้เบี้ยมึง
กูเองเองគឺกูได้ชื่อ น้องตะทาย ទីហោះมันก็មានกันเยีย
จับมาน้องตาที่จอง
แต่ វាចោះ
อัตโอน
ចេះលុយ
อุ้ย
វាចោះមូនទៅឯងទៅរត់ក្រាមដប់ស្បូលនោះវាចោះក្នុងដប់ស្បូល
เมามอยกันแล้วทุกคน
បើมันតែវាមិនចោះដីវាវាចោះនេះដប់ស្បូលបើ
ไทยป้าอุ้ยตัวนั้น พอนุ่ยลึก ตอนนั้นเจอการนู่นสูนังงานโอ้ยรถแก จ้ารถรถมันนู่นกระทายรถมันเนี่ย
โอ้
ตามมาเจ้าบอรถ
มือตาเองมือตาเวียนของดกสบอลังเงยตูก็แจ้นอหอม
โอ้ยรถเลยตึ๊
ดกสบอเบอร์หมดเนาะ มือตาเองเวียนลังเง เวียอย่างทหารอย่างเอง
เอ๊ ตอนเราจะตรูดเนี่ยดำเชอเนี่ยโยมมาลำซิ่งลีลือ ทุ่มไปกี่โยงตัวเอาเดิมเดิมกระทอนจอมาไว้เกีย
เอาทำไมไม่ถ่าย
ลาดตระเวนดูประมาณ
โดนบินไม่ได้
โดนไม่ได้
หมดแบบนั้น
เนี่ยพัดลมมันไม่ทำงานมันร้อนเกินมันบินขึ้นไม่ได้
อะไรอะไรทำกันบูนไงฟ้า มูลือ รถโชเฟอร์รถจ้ารถรถบัสหมด
แต่แต่ทายที่มันเอายามเราเอาไปได้ปุ๊บปันเก็บเลย อ่ะแต่จริงว่ากี่เฮิร์นเลยเลยเด็ก ตกสโบเนาะเบอร์เอ็นบีฮอหรือเวียอย่างทหาร
แลนมัน
ใจเออถ้าเราคนตรง โกรไม่ว่าลุงโม่
เลย
โอ้มันแสดงถ้าเราบ้อมันไหน
โอ้เบอร์
กินมาเอง
ว่าแต่ทหาร
แม่มาว่าจ้าหี
ต้องพัดลม โทรให้ โทรให้
ไปแล้ว
เราจะตามเราเนอะ
เริ่มปฏิบัติการทำงานแล้ว เอาไปเทสายอ่ะ
โอ้โหมันแค่แล้ว
เฮ้ยเนว ถ้าเขาบอกให้เทนี่ก็เดี๋ยวให้เยอะเอากุญแจมาตื่นหน่อยขโมยเอา
ก็ห้ามันผิดดิ
ฮะ
ห้ามันผิดดิ
เออ
เฮาก็ย่านผิดเด้อเฮาสิมาโกยมาเกลียกันอีกเดี๋ยวมันสิยาก
แต่อาขนมหมูก็เอ้า
อ่ะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ้ดีประมาณ